รู้สึกเหมือนอยากอยากเล่นโคเรียบิว ดูไม่ค่อยมีคนกันเราได้อะมีแค่มีแค่ทวิตเตอร์มีแค่เร็วอะที่กันเราได้คนเดียว ซึ่งก็ไม่น่ากันด้วยเพราะมันจะเป็นตัว engage เข้าไปข้างในบิวเกาหลีดูดูมีภาพอยู่นะ มีทินาแมมีทวิตเตอร์เฟดอะ บิวโคเรียรู้สึกว่า ดูมีภาพมากๆเลยแหละ มีภาพมากๆ อืมเพราะเราต้องถ้าอย่างน้อยใน fight อ่ะ ถ้าทีนาแมวิ่งไล่เราเรายังน้อยยังมี move speed จากตัวเอง ถ้าเพื่อนเราไม่ได้สนใจเราถ้าเพื่อนไปล้วงฝั่งนู้น อย่างน้อยเรามี move speed ในการหนีเองด้วย พวกวัวเขาอ้อมมาตรงนี้นะเพราะถ้าวัวเขาอ้อมมาตรงนี้แล้วเขาอัพผัก บังคับเราเสียแฟตไม่ก็ต้องยอมเสียเลือด ด้วยซ้ำ วัววัวเขาอ้อมมาเล่นแบบนี้โอเควัวอยู่นี่ ไม่ต้องกลัวอะไรมาก เราเล่นแบบ ไม่หวังเวล ไม่หวังไม่หวังเวลสองก่อนแล้วนะเพราะว่ามันหวังไม่ได้ มันหวังไม่ได้ แล้วต้นเกมเราหวังสู้ ไปสองตัวนี้ไม่ได้อยู่แล้ว damage เขาแรงกว่าเยอะ ซี ซี ก็เยอะ เอ๊ะปิด creep หน้าป้อมได้หรือว่า save ฟาร์มเรื่อยๆ ชิล อันนี้คือเป็นเพื่อนกันละ อันนี้คือฟาร์มแบบเพื่อนกันละ วัวแบบยืนไกลมากแบบไม่กลัวแต่มันเราเบิร์ดเราเบิร์ดวัวไม่ตายอยู่แล้วตอนเนี้ย ได้ไหม เราจะได้ไหม ตัวแฟต โอเค แต่ว่าคิดถูกที่เดินคิดถูกที่เดินมาเล่นกับเพื่อน เราได้คืนอยู่ ช่วยหน่อยเลย ผมมีเทอยู่เดี๋ยวเทไป แต่ <coughs> wave แย่เพราะว่า wave ดันไปหาฝั่งนู้นเราต้องดัน wave นี้แล้วก็ อาจจะกลับบ้านอีกรอบหนึ่งเอารองเท้าก็ได้ ดันเข้าไปเลยเพราะว่าฟีดไปยังไงก็ดันไปหาเขาอยู่แล้ว แค่ดันคีย์ไม่เข้า ผมจะปักวอร์ดแบบ aggressive ไปเลยนะ อืมตอนนี้น่าอยากเล่นในป้อมคือผมอยากดัน creep เข้าป้อมอย่างเดียว แล้วเราโปก powder skill Q ไปเรื่อยๆหรือว่า W อะไรเงี้ย
An ally has been slain.
อยากตีป้อมอ่ะแต่มันเป็นวัวมันเป็นวัวเราเข้าไปตีไม่ได้เข้าไปตีผมโดน โดนมันมงใส่ มี blue buff อะตอนนี้พยายาม spam skill ให้มากที่สุด ตอนนี้เราอยากตาม creep เข้าไปเรื่อยๆเพราะว่า เราจะได้ <coughs> spam Q แบบชิวๆ ลูเชียนแรง ถ้าถ้าบัต damage ช่วงต้น ถ้าลูเชียนได้ฟรีมันก็ไอ้นั่นอยู่แล้ว มัน damage มันแรงกว่าอยู่แล้ว เอ่อเวโก้มาล่างแล้วเราจะดัน wave นี้บังคับให้เขาอยู่แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน หรือไม่เราก็เอามังกรสักอย่าง ดัน wave นี้แล้วเราก็จะได้แต่เวโก้อยู่นะ ก่อน อ่าเวโก้อยู่ถ้าเราจะได้ก็คือเวโก้อยู่ ตัวตัว ไม่เอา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  อย่าเสี่ยงเลยเอ่อถ้าเราตายขึ้นมาถ้าเราตายกันขึ้นมามันจะมีปัญหาเออแล้วทวิตเฟสหกด้วยเราแค่ดัน wave นี้แล้วก็พอละเพราะว่าเขาล่างเขาน่าจะต้องบังคับกลับบ้านอยู่แล้วอ่ะหรือถ้าเขาไม่กลับเขาก็จะช้าตรงนี้ ยังไงเราจะเล่นต่อ อยากกลับบ้านจริงๆแล้วอยากกลับบ้านมากกว่ามีตังค์ แต่ถ้าจะเล่นก็เล่นได้ครับเราก็แค่รีบเปิดตรงนี้เพราะว่ายังไงลูเชียนบังคับกลับอยู่แล้วตรงนี้เขาน่าจะกลับอยู่แล้ววัวกลับไปแล้ว ผมจะเก็บ E ไว้นะเผื่อเอ่อเวโก้โดดลงมาหรืออะไรก็ตาม โอเคแต่เวโก้ไม่น่าโดดลงมาละอยู่นู่นนะโอเคถ้าอย่างนี้ผมจะปล่อยให้เขาตีกันไปนะแล้วผมจะไปดัน wave นี้อีกทีหนึ่งแล้วก็กลับบ้าน ของผมจะนำลูเชียนแบบมากๆเลย รองเท้ารองเท้าผมรู้สึกว่ารองเท้าบิวนี้รองเท้าไม่ค่อยแบบ impact ขนาดนั้น รองเท้าที่เราจะออกมันจะเป็นมันมันจะเป็น Swiftness นะเพราะว่าเราจะเล่น build Korea ผมเอา rune มากะว่าจะเล่นแบบเน้น move speed ผมจะเอาไป ผมจะเอาไป kite เวโก้ kite Twisted Fate kite Tryndamere ตอนเราเข้า fight ถ้าสามตัวนี้เล็งผมผมจะได้มี move speed ในการช่วยตัวเองในการรอดชีวิตหน่อย โอเคลูเชียนเขาพลาดครับลูเชียนเขาหิว <laughs> ลูเชียนหิว โอเคเดี๋ยวผมดันไปอีก wave หนึ่งเราเดี๋ยวตีป้อม กระท้อไอตัวเอ่อรังแค <laughs> กระท้อตัวรังแคที่ป้อมแล้วก็เดี๋ยวเรากลับบ้านอีกรอบหนึ่ง กลับบ้านออกรูเดนออกเท้า อะไรประมาณนั้น เทเวเพจไม่น่า ulti มาหาผม เพราะน่า ulti ไปเล่นบน เทเวเพจควรทำแบบนั้น
An ally has been
หรือจริงๆผมจะดักทวิตเฟจอีกรอบหนึ่งก็ได้นะเอ้ยไม่ใช่ทวิตเฟจดักลูเชียนอีกรอบหนึ่ง แต่น่าจะเสี่ยงไปจริงๆผมว่ากลับบ้านดีกว่าเพราะลูเชียนเมื่อกี้เขาไม่ได้เสียอะไรเลยเขาไม่ได้ใช้ barrier เขาไม่ได้ใช้อะไรเลยถ้ารอบนี้เราเล่นเขาน่าจะมี barrier อยู่ อาจจะเสี่ยงตายได้ ผมมี ulti พร้อมเอ่อยาเนาะ เรารอเล่นตอนนั้นแหละ ulti อีกสิบวิครับพยายามยื้อ wave ให้เขาอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆแต่เขาดัน วัวอยู่นู่นลูเชียนอยู่นี่ผมอาจจะแอบเข้าพุ่มตรงนี้ได้อยู่นะ เขาไม่น่าจะปักวอร์ดให้เดาเขาอาจจะปักวอร์ดนี้แต่ตรงนี้เขาไม่ปักแน่ รอเขา dash อะ
has been slain.
รอเขา Q รอเขา W skill ที่จะฆ่าผมได้ ผมกดยานะ โอเคเขาจะไม่มีเลือดเล่นผมอาจจะได้เขาในป้อมได้อยู่ หวังว่าเพราะทุกคนอยู่ฝั่งบนหมดเลย เกือบตายครับ โอเคเวโก้อยู่ล่างนะเวก้าเวโก้น่าน่าลงมาล่างผมจะดัน wave นี้แล้วเดี๋ยวกลับบ้าน อย่างน้อยลูเชียนเขาพลาด wave นี้เขาพลาด wave เมื่อกี้ ผมนำเกมมากๆแล้วตอนนี้ ไม่จำเป็นต้องเล่น เพื่อฆ่าขนาดนั้น เดี๋ยวชิ้นต่อไปก็ออกคอมิกไดไปเลยแล้วก็ชิ้นสามเป็นซอนย่าหรือไม่ก็ลาบาดอนไปเลยถ้าเราเกิดมากๆเมื่อกี้ลูเชียนไม่ได้แฟดเนาะมันแค่ dash ตีแต่ผมนึกว่า damage ผมจะถึงในการฆ่าเขาแบบ นั่นแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าการเป็นการใช้เสียใช้นั่นฟรีไปหน่อย ใช้ยาฟรีไปหน่อยไม่ได้ kill แต่อย่างน้อยเราได้ลูเชียนกลับมา เอาจริง kill ตอนนี้ kill ลูเชียนอาจจะไม่ได้จำเป็นมากแล้วรู้สึกเหมือนอาจจะถูกก็ได้ อาจจะแบบไม่ได้ตังค์เยอะมากอย่างมากก็ร้อยหนึ่งร้อยกว่า สวยโอเค เอาเรื่อง โอ้ยสวยสวยสวย ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวดันนะให้เดี๋ยวดันให้ โอเค ลูเชียนเสียแฟต เราได้สองคิวฟรีด้วยเมื่อกี้ถือว่าเยี่ยมนะ ไปเตรียมเล่นมังกรเลยก็ได้เราจะตีป้อมอ่ะก็ได้นะแต่ ตี ไปเล่นกับเพื่อน ไม่ไม่ไม่อยู่นู่นเดี๋ยวจะเฟสไปบน ตีป้อมฟรี ลูเชียนลูเชียนเมื่อกี้ไปเข้าไปตรงเนาะเขาทิ้งป้อมเขากะว่าจะทิ้งป้อมแต่ป้อมยังไม่แตก บางให้ลูกบางให้ลูเชียนมารับ wave นี้เนาะเพราะว่า ถ้าเขาไปตรงเอ่อตรงไฟตรงนั้นเอาเออไฟมังกรเขาอาจจะพลิกได้ อันนี้เขาต้องมาบังโดนบังคับว่ามารับตรงนี้วัวอยู่กลางนะ เพราะว่าไม่มีใครมาช่วยลูเชียนตรงนี้ได้ผมได้ป้อมปี ไม่มีวอร์ดแล้วเมื่อกี้
Has destroyed a turret.
ไม่ได้ไม่เป็นไรผมดันอีก wave หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับบ้านละ เราไปเล่นกับตรงนั้นไหม ยิงเร็วน่าไปเลย ผมอยู่กลางได้อยู่แล้ว ตรงนี้ทำไมถึงอยู่กลางอยู่อ่ะ ทิ้งมอไฟแล้วเอากลางได้นะผมว่าทิ้งมอไฟแล้วเอากลาง เพราะไม่ได้มีป้อมให้มอไฟต้องกันอยู่แล้วหรือเราต้องขึ้นไปกันบนแทนมอไฟป้อมมันแตกอยู่แล้ว เท่ากับว่าจริงๆเราเราสามารถ นี่ได้ นะตีป้อมให้แตกก็ สวย สวยงาม เดี๋ยวนี้เอาป้อมสองแล้วเดี๋ยวผมดันป้อมบนไปเลยเนาะ เดี๋ยวเรากลับบ้านฟาร์มจนได้ Cosmic Drive พันพันห้าพันพันหกพันหกฟาร์มจนพันหกแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านออกเอ่อสอนเอ้ยออกเมจาย ออกเมจายบวก Cosmic Drive ไปเลย move speed แบบเยอะๆเบิ่มๆหนีแบบไวๆเอ่อทุกคนฝั่งนู้นเขาน่าจะอยู่ข้างล่างเขาอยู่กลางกันเขาน่าจะอยู่กลางกันป้อมนี้น่าจะเป็นของผมฟรีๆหรือไม่ก็เพจสักแป๊บหนึ่ง เพจน่าไปอยู่กลางไม่น่ามาหาผม เออทีนาแมมาทีนาแมล่าสุดยังไม่ได้ใช้ ulti นะ ปล่อยก็ได้ไม่เอาเสียง เสียงละเสียงละ เราไม่มีป้อมด้วย สำคัญ ผมกลับบ้าน เขาเอาลิฟต์ปล่อยเนาะเราไม่มีป่าป่าเราตาย เดี๋ยวรองเท้าก็ยังไม่ได้ออก <laughs> สุดท้ายรองเท้าก็ยังไม่ได้ออกอยู่ดิ เราต้องปล่อยลิฟต์ เรา overstay อะเราอยากได้ป้อมสองกันมากเกินเราโดนไล่มาโดนไล่คืนมา เล่นได้นะ อยาอยาอยาทีละแม่ อย่าทำอย่างนั้นกูสารอด <laughs> ถอยได้แล้วฝั่งนู้นเขาเกิดหมดละกลับบ้าน เออผมจะออกสัญญานะเพราะว่าผมมี shutdown เนาะผมจะออกสัญญาก่อน เออเดี๋ยวค่อยขึ้นลาบาดอนทีหลัง ขอสัญญาก่อน save ตัวเองก่อนเพราะทุกคนน่าจะเล็งเราแบบมากๆเลย สัญญาขึ้นสัญญาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวขึ้นลาบาดอนรองเท้านี่ค่อยว่ากัน <laughs> รองเท้ารองเท้าค่อยว่ากัน อยากได้วอร์ดตรงนี้มากเลยวอร์ดตรงนี้เราไม่มีเลย ถ้าเขาเข้าถ้าเขาเข้ามาจากด้านกลางโอเคตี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  เออเขาไปรวมกลุ่มบนกันเนาะ ซึ่งจริงๆก็เป็นทางเลือกที่ฉลาดฝั่งนู้นนะเพราะเขาถ้าเขา contest ตรงเนี้ยผมคิดว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ดิ เขา contest ตรงนี้เขาก็ไม่ได้ชนะเอ่อมังกรตัวนี้อยู่แล้วแล้วก็ยังปล่อยได้ตัวหนึ่งเขาเลยไปเอาลุมบนแทนเดี๋ยวผมไปรับบนให้ ปล่อยมอไฟเขาเล่นล่างไป มอไฟอย่าตายได้ไหมคือถ้ามอไฟไม่ตายจะดีกว่ามากๆ ทินแมน่าจะยังมี ulti อยู่แต่ผมรอจังหวะเขาเข้าไปตีป้อมมันก่อน โอเคแม่งมีว่ะ ผมตายครับ ผมจะเอา damage ให้มากที่สุดนะ damage ให้มากที่สุดโอเคสวยคุ้มคุ้มคุ้มไม่แย่ไม่แย่คุ้ม แต่ทวิตเฟสได้ตังค์อ่ะมันก็อาจจะไม่คุ้มมั้งเพราะว่าเขาค่อนข้างรวยเลยทวิตเฟสจะรวยมากๆจริงผมน่าจะใช้สแกนบอร์ดก่อน เมื่อกี้ไม่รู้ว่าทวิตเฟสแฟดปะทวิตเฟสแฟดใช่ไหมอ่าทวิตเฟสมันน่าจะแฟดจากตรงนี้ไม่ก็ตรงนี้สักอันนะ แต่ถ้าตรงนี้ผมเดินมาทางนี้ใช่ไหมมันไม่น่าแฟดตรงนี้มันน่าจะเป็นตรงนี้แล้วตรงนี้มีบอร์ดสักอันประมาณนี้ ถ้าผมถ้าผมใช้ Far Sight สแกนผมน่าจะไม่ตายตรงนี้ เลินเล่อไปหน่อยคิดว่าฝั่งหนูเขากลับกันหมด เดี๋ยวโยเนมี ulti มีนาลีตามได้ นิดนึงสวยเอาเรื่อง ทีมเรามันก็เอาเรื่อง เอาจริงเราก็เกิดกันหมดนะสำหรับโยเนตัวที่ไม่ได้เก่งต้นเกมก็ถือว่าสกอร์ดีสกอร์ไม่ได้แย่เลย ทวิตเฟสไม่มีแฟดนะ จำไว้ทวิตเฟสไม่มีแฟดเอาจริงมอไฟชนทวิตเฟสได้นะ มอไฟสามารถชนทวิตเฟสได้นะแบบไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่ามันมันไม่มีแฟด ตอนย่าก็ไม่มีเพราะมันเล่นสายตีตอนย่ามันไม่มีอยู่แล้วล่ะ ถอยถอยไม่ต้องอย่า overstay มาก ดักไหม ดักได้นะเราดักก่อน โอเคอย่างน้อยมีคน low ละฆ่าฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันไอ้นั่นไอ้นั่นอ่ะเออฆ่าแม่งดิทวิตเฟสอะไรวะทวิตเฟสทำไมทำงั้นอ่ะ โอเคเราแค่บารอน เลยปะอืมผมว่าแค่บารอนเลยก็ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรเลย พี่แม่เอาฝั่งหนูเขายอมแพ้ครับ <coughs> จีจี ถือว่าเป็นเกมที่แบบดีมากบิวโคเรียแบบ มีประสิทธิภาพมาก โดยเฉพาะฉากไอ้ตรงผมเทลงไป <laughs> ถ้าไม่ใช่บิวโคเรียนะมันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่ามันแบบ มันมันมันวิ่งไวเกินอ่ะ มันวิ่งไวเกินอ่ะ ถ้าเป็นบิวอื่นมันวิ่งไม่ไวขนาดนั้นอ่ะบอกเลย บิวอื่นมันวิ่งไม่ไวขนาดนั้นเลยไม่มีทางเลยไม่มีทางที่มันจะวิ่งไวขนาดนั้น แต่พอเป็นพอเป็นบิวโคเรียมันแบบไวจัด วิ่งแบบวิ่งปูด